สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา
สวัสดีค่ะ
กับพี่เอยอีกแล้วนะคะ
วันนี้เราก็จะมา
แข่งกินเลยค่ะ
แข่งกินเล ใครกินหมดก่อนอีกแล้วนะคะ
โอ้โหยน้องมินเพิ่งจะกินกล้วยไปเมื่อกี้เองนะ
อ่ะเอางี้ ใครยัดเลเข้าไปในปากได้มากกว่ากัน เอาไหม
ไม่เอา
อ่ะก็แข่งกินเลกันเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ใครกินเลยได้ช้าที่สุดคนนั้นชนะ
ไม่เอาอ่ะ มันไม่สนุกค่ะ
เอาเลของคนอื่นมายัดปากน้องมีนเอาเลของตัวเองเอาไปยัดปากพี่เอ๋ยเอาไหม
อย่างนี้
แล้วใครกิน
อ่ะฮะ หนึ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ใครกินหมดห่อก่อนนะ
คนนั้นจะต้องโดนทำโทษ
ใครกินหมดห่อก่อนคนนั้นจะต้องโดนก็ชนะไป แล้วก็ ทำโทษคนที่แพ้
น้องมินก็ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้
เดี๋ยวรีบกินอย่ามัวแต่พูด
อร่อยมากเลยนะคะ แต่มันเค็มหน่อย
ใครจะชนะเนี่ยวันนี้
อยู่แน่เลย มันเพิ่งจะ3 ชิ้นเอง พี่เอ๋ยกี่ชิ้นแล้วคะ
หลายชิ้นแล้วค่ะ
ไม่เอาของพี่เอ๋ย น้องมีขอจะบอกว่า พี่เอ๋ยมาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่า พ่อของพี่เอ๋ยจะมาหาปู่นะคะ ก็เลยมาเล่นบ้างแวะมาเล่นบ้างนะคะ
ก็คือว่าพ่อของ เรากับพ่อของน้องมินเป็นพี่น้องกันก็คือพ่อน้องมินเป็นน้องของพ่อเรานะ
ใช่ค่ะ พ่อน้องมินเกิด 15 กุมภาค่ะ แต่พ่อของพี่เอ๋ยนะคะเกิด 18 กุมภาค่ะ
เอิ่ม หมายถึงว่าคนละพศกันนะคะ
แต่คนละพศกัน แต่ ลุงเอกของ พ่อของพี่เอ๋ยเป็นพี่ของพ่อน้องมินค่ะ ใช่ปะ
ตายหมดแล้วค่ะ
ยังไม่หมดเลย น้องมินต้องหมดแล้วนะ ใครเป็นคนเอาเปลือกกล้วยไปทิ้งอ่ะ พี่เอ๋ยวะ หนูไม่ใช่ ถ้าใครอยากกดไลค์น้องมินกับพี่เอ๋ยนะคะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างด้วยนะคะ
หมดแล้ว
น้องมินยังไม่หมดเลย โอ้ยทำโทษน้องมินอีกแล้ว
ป้ากับม้าไปซื้อของฝากก่อนนะแล้วก็แวะแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยนัดกินข้าว เดี๋ยวลูกไปกับน้องมินใช่ไหม ใช่ไหม
จะไปไหนอะ
กินข้าวกัน
จะนั่งก่อน
ก็เมื่อกี้พ่อเรานะ ถ้าใครดูในคลิปเราอ่ะก็น่าจะรู้จักพ่อเราเพราะว่า
ตอนนั้นน้องมินจำได้ว่าน้องมินเคยดูแบบ
เราชอบถ่ายคลิปกับพ่อเรา
ดู YouTube ในคลิปของพี่เอ๋ยนะคะตอนนั้นน้องมินจำได้ว่าพี่เอ๋ยอ่ะพาพ่อพี่เอ๋ยน่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปลาไม่ใช่เหรอคะ น้องมินจำได้นะ
น้องมินยังกินไม่หมดอ่ะกินชิ้นนี้ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม
เดี๋ยวน้องมิ นจะเข้าไปในนี้แล้วมินก็ไปกดไลค์ให้พี่เอ๋ยสุดแสนรักพี่รัก
ทำโทษน้องมินกันเลยนะคะอย่าเปลี่ยนเรื่อง เดี๋ยวพี่ช่วยกิน เดี๋ยวเราจะมาทำโทษน้องมินกันนะคะ
นะ โอเค ทำอะไรคะไม่เอาเหมือนเดิมอะ
กระโดด10 ที
อีกแล้วอ่ะ
กระโดดเฉยๆอะกระโดดแบบเนี้ย มากระโดดเลยค่ะ
1 2 3
3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
อีกหนึ่งค่ะ
ต่อไปไม่ต่อไป
อีกสองอีกสอง
ไม่ยังเกี่ยวอย่างนี้แล้วให้น้องมินกระโดดเตะให้สูงที่สุด1 2 3
เฮ้ย อย่าดูกกนนะคะ
เตะ เตะอย่างนี้สิเตะแบบ มา1 2 3โอเค เราก็ทำโทษน้องมินแล้วนะคือเราไม่อยากทำโทษเยอะค่ะเพราะว่าน้องมินก็ยังเด็กอยู่นะ
หนูป.1 เองค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็ขอ
เอยกับน้องมินก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย